คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกบ้านเราท่านเข้าสู่ช่องสำรองในพีด้วยนะจ๊ะตอนนี้เกม Mahjong Ways หนึ่งนะครับผมนะสีส้มๆแดงๆแบบนี้คือ Mahjong Ways หนึ่งนะครับอย่าดูผิดกันนะจ๊ะก่อนจะไปเริ่มเกมกันในพีมีกลุ่มดีๆมาแนะนำครับเป็นกลุ่มซับแชร์เกมแตกเกมแจกเกมดีใครเล่นตามในพีแล้วไม่แตกที่ไม่เอาจะเล่นเกมอะไรดีก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับผมนะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยแชร์ข้อมูลเกมกันอยู่ตลอดเวลาเกือบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเกมไหนกำลังแตกเกมไหนกำลังแจกเกมไหนกำลังมาก็เข้าไปดูกันได้ในกลุ่มนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วที่คอมเมนต์นะจ๊ะเข้ากลุ่มแล้วตอบคำถามเข้ากลุ่มกันด้วยมาจากใครก็ตอบไปมาจากในพีนะครับถ้าไม่ตอบมาจากในพีแอดมินอาจจะไม่รับเข้ากลุ่มนะมาเริ่มเกมกันเลย Mahjong Ways หนึ่งวันนี้พกมาแค่หนึ่งร้อยนะครับเราจะกดที่ไม้ละห้าก่อนครับเปิดเทอร์โบแล้วไปเลยไปเลยเออเปิดมาดอกแรกที่หกครับและไหลต่อไปที่ห้าและยังไงมาต่ออีกสามครับโอ้โห โอ้โห ยังไงล่ะ ไม้แรก scatter มาเลยครับผมนะโอ้โหสามตัวหมุนฟรีสิบสองครั้งที่ไม้ห้าครับเริ่มกันเลย มาเร็วแบบนี้จะแตกให้ไหมเนี่ยและสิบสองครั้งลงมา เปิดมาดอกแรกไม่เข้าครับดอกที่สองมาแล้วที่สองนะและไหลไหมเออไหลต่อไปที่ยี่สิบแปดครับและลงมายังไหลต่อไปอีกหกสิบหกนะและโอ้โหมาต่ออีกอมหนึ่งร้อยห้าแล้ววายสวยๆครับไหลต่อไปอีกสี่สิบห้าและลงมา โอ้โหตัวเขียวมาครับสี่ร้อยแปดสิบแล้วลงมาอีกทีหมดแล้วครับผมโอ้โห สวยงามจัดๆครับ เปิดมาไม่วิ่งลิ้นมันเปิดมาไม่ทันไรก็รางวัลซุปเปอร์มาแล้วนะเจ็ดร้อยยี่สิบหกและสิบครั้งลงมายังไง ไม่มา โอ้โหเก้าครั้งก็ไม่มา และแปดครั้งมาแล้วครับเปิดมาที่สองนะไหลต่อไปที่สี่สิบสองและลงมาอีกทีนึง โอ้โหและไหลต่อไปอีก เจ็ดจุดห้า ครับและลงมาหมดครับผมได้มา ห้าสิบเอ็ดจุดห้า นะดอกนี้และเจ็ดครั้งไม่มาหกครั้งไม่มาเอ้ยมาครับเปิดมาที่สามโอ้ยดูผิดตาลายนะและมาต่ออีกหกสิบสี่ครับและลงมาโอ้โหหมดได้มาอีกนิดนึงครับอีกหกสิบเจ็ดและห้าครั้ง ไม่มาสี่ครั้ง เออเปิดมาที่หนึ่งลงมาไหลต่อไปอีกสิบสี่และลงมา โอ้โหหมดได้มาสิบห้าเองเหรอดอกนี้และสามครั้งสุดท้ายไม่มาสองครั้งสุดท้ายยังไง และครั้งสุดท้ายครับ เออแถมหน่อยเปิดมาที่สองดอกนี้ไหลต่อไปอีกครับสิบสี่และลงมาโอ้โหไหลต่อไปอีกสิบห้าและลงมาอีกทีหมดแล้วนะครับนะโอ้โหแถมมาสามสิบเอ็ดครับ scatter รอบแรกของเรานะผมนะสวยงามจะจัดเลยครับนะได้มา แปดร้อยเก้าสิบจุดห้า รับรางวัลกันเลยครับนะและขยับเพิ่มครับไปที่ไม้ สี่สิบดีกว่า ไม้สี่สิบสี่สิบสี่เออ แล้วไปครับ เออเปิดมาที่แปดโอ้โห scatter มาให้อีกแล้ว โอ้ย Mahjong Ways หนึ่งวันนี้แตกบ่อยเอ้ยไม่ใช่แตกบ่อยแจก scatter บ่อยจัดครับ มาเริ่มกันเลยสามตูนฟรีสิบสองครั้งที่ไม้สี่สิบโอ้โหขยับเพิ่มมากดทีสองทีมาเลยนะ และเปิดมาดอกแรก scatter จะเข้าซ้อนไหมซ้อนไหมและ และ โอ้โหเรียบร้อยเข้าซ้อนไปสิบสองทีครับนะโอ้โหสวยงามจัดและยี่สิบสองครั้งไม่มายี่สิบเอ็ดครั้งมาแล้วก็เปิดมาที่แปดแล้ววายสวยๆไหลต่อไปที่สองร้อยห้าสิบหกและลงมาครับโอ้โหหมดนะดอกนี้ได้มาสองร้อยหกสิบสี่และยี่สิบครั้งลงมายังไงไม่มาและสิบเก้าครั้งสิบแปดครั้งและสิบเจ็ดครั้ง เออมาเปิดมาที่สิบหกครับดอกนี้และไหลต่อไปที่สามร้อยห้าสิบสองและลงมาโอ้โหหมดอีกแล้วนะได้อีกสามร้อยหกสิบแปดและสิบหกครั้งลงมาครับไม่มาสิบห้าครั้ง และสิบสี่ครั้ง เออเปิดมาที่สี่สิบแปดดอกนี้โอ้โหไหลต่อไปครับหนึ่งร้อยหกสิบและลงมา โอ้เรียบร้อยเข้าซ้อนไปอีกดิโอ้โห สามดอกรวดสามดอกรวดอุ้ยสวยงามจัด และยี่สิบสามครั้งเปิดมาดอกนี้โอ้โหแปดสิบสี่ครับแล้ววายสวยๆครับไหลต่อไปนะหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแล้วลงมาอีกทีหนึ่งโอ้โหหมดแล้ว และดอกนี้ครับผมโอ้โหสวยงามนะได้มาหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ครั้งวัน mega ครับและเหลืออีกตั้งยี่สิบสองครั้งโอ้โหแตกเป็นหมื่นแน่นอนครับ scatter รอบนี้และยี่สิบเอ็ดครั้งไม่มายี่สิบครั้ง เออเปิดมาดอกนี้ที่แปดครับผมนะโอ้โหไหลต่อตัวเขียวครับสี่ร้อยห้าสิบหกแล้ววายสวยๆไหลต่อไปอีกสองพันสิบหกและลงมา โอ้โหหมดอีกแล้ว โอ้ยและดอกนี้ครับสวยงามจัดๆเลยทีเดียวได้มาสองพันสี่ร้อยแปดสิบรางวัลก็ต่อระดับซุปเปอร์มาแล้ว และสิบเก้าครั้ง สิบแปดครั้ง เออเปิดมาที่สิบหกครับดอกนี้ไหลต่อไปในหกร้อยสี่สิบและลงมาไหลต่อไปอีกทีนึงครับห้าร้อยเจ็ดสิบหกและลงมาอีกทีโอ้โหยังมาต่ออีกแปดสิบและ หมด โอ้โห ไหลดีจัดจ้า ได้มาอีกหนึ่งพันสามร้อยสิบสองรางวัลก็โตนะครับนะดอกนี้และสิบเจ็ดครั้งลงมาอย่างไง เออเปิดมาที่แปดสิบและ ไหลต่อไปครับนะหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแล้วหมดอีกแล้ว โอ้โหมาทีละนิดทีละหน่อยนะครับนะหนึ่งพันสามร้อยหกสิบรางมันก็โตนะครับนะดอกนี้และสิบหกครั้งลงมา ไม่มาและสิบห้าครั้ง โอ้โหไม่มาและสิบสี่ครั้งมาแล้วครับผมนะเปิดมาที่สิบหกแล้ววายสวยๆครับไหลต่อไปที่ห้าร้อยเจ็ดสิบหกและลงมา โอ้โหไหลต่อไปอีกสองร้อยแปดสิบแปดและลงมาอีกทีหนึ่งมาต่ออีกผมนะเจ็ดร้อยหกสิบและลงมาโอ้โห ยังไงล่ะ รู้เรื่องกระเบื้องแตกกันเลยทีเดียวนะไม้สี่สิบแตกมาเป็นหมื่นแล้วตอนนี้ได้มาหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบรางวัลเมกานะครับนั้นและสิบสามครั้ง ลงมายังไง ไม่มาเอ้ยมาครับเปิดมาที่สี่สิบโอ้โหตาลายเลยนะ หมุนฟรีเยอะจัดครับแล้วสิบสองครั้งไม่มาสิบเอ็ดครั้งยังไง ไม่มาอีกและสิบครั้งครับ เออเปิดมาที่สี่สิบแปดแล้วลงมาโอ้โหไม่มีตัวไหลครับและเก้าครั้ง ไม่มาแปดครั้งมา ไม่มาและเจ็ดครั้ง โอ้โหยังไม่มาและหกครั้ง ห้าครั้ง สี่ครั้ง และสามครั้งสุดท้าย สองครั้งสุดท้าย และครั้งสุดท้ายมา โอ้โหไม่มาเลย โอ้ยอุตส่าห์โม้ไว้ตั้งเยอะนะว่าแตกหมื่นแน่ยังไงล่ะ <laughs> ได้มา เก้าพันสามร้อยหกสิบสี่ ครับรับรางวัลนะจ๊ะ แล้วพอเลยแล้วกันนะครับนะโอ้โห scatter รอบเดียวรู้เรื่องเลยนะจากทุนเติมร่างมาแค่ร้อยเดียวครับได้มาเป็นหมื่นเลยใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดติดตามช่องหลักและช่องสำรองหมายเลขสามกันด้วยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วที่คอมเมนต์ครับใครอยากเล่นตามก็ไปที่เดียวกันได้เลยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วเหมือนกันนะครับผมคลิกลิงก์เข้าไปแล้วอย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวจ้าว่าจะพีไม่แต่ที่ทำให้พลาดสิ่งดีๆไปนะครับเข้ากลุ่มไปแล้วตอบคำถามเข้ากลุ่มกันด้วยว่ามาจากใครก็ตอบไปว่ามาจากในพีนะครับถ้าไม่ตอบว่ามาจากในพีแอดมินอาจจะไม่รับเข้ากลุ่มนะสำหรับคลิปนี้ในพีขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ